ปากที่บอกว่าอยากจะได้ความสงบแต่เราไม่เคยพบเลยว่าเรื่องแบบนั้นมันมีอยู่จริงที่ชายแดนก็ไม่จบตรงจุดที่มีการซ่องสุมอาวุธก็ไม่หยุดด้วยเช่นเดียวกันล่าสุดทางกองทัพนะคะคุณผู้ชมได้ข้อมูลมาไม่แน่ใจว่าข้อมูลเหล่านี้เอามาจากสายลับบอยไหม
อุ๊ย
อ๋อ
หลวงตาสุดไหมไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อุ๊ย
ไม่รู้เหรอฮะ
เลย ไม่รู้เลยค่ะคุณผู้ชมว่าทางการทหารเนี่ยเขาได้ข้อมูลมาจากบุคคลที่อยู่ในเขมรเป็นใครบ้างแต่พอทราบว่าจุดนี้ยังไม่หยุดใช่ไหมยังขนอาวุธกันต่อใช่ไหมในพื้นที่ของจังหวัดพระตะบองจุดนี้นี่แหละที่เป็นจุดซ่องสุมอาวุธเพราะฉะนั้นเสิร์ฟโปรตีนให้ถึงที่เลยค่ะ
เออ
ซึ่งเป็นการโจมตีคลังอาวุธของทางฝั่งกัมพูชานะครับเป็นการลิดรอนขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจของฝั่งเขาเพื่อให้มั่นใจว่ากำลังรบของเราจะมีความปลอดภัยนอกจากนี้ก็เป็นความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วยเราทำทุกอย่างเพื่อริดรอนขีดความสามารถในการปฏิบัติการของฝั่งกัมพูชา ตรงนี้มันเป็นสิทธิในการป้องกันตนเองนะครับการโจมตีคลังอาวุธเนี่ยผมพูดจริงๆมันเป็นการโจมตีที่เป็นมนุษยธรรมด้วย เราไม่ได้โจมตีที่เป้าที่เป็นคนหรือกำลังทหารของกัมพูชาเราโจมตีอาวุธที่จะเป็นมามาเป็นภัยคุกคามกับเรา ตรงนี้เป็นการปฏิบัติที่เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมนะครับเป็นสิทธิในการป้องกันตนเองบนพื้นฐานของความจำเป็น ได้สัดส่วนกับภัยคุกคามที่ได้รับและก็ยังยืนยันอยู่เสมอว่าเราแยกแยะอย่างชัดเจนระหว่างเป้าหมายทางทหาร และเป้าหมายทางพลเรือน เช้าวันนี้ก็ยังมีการ
กองทัพอากาศได้ส่งเครื่องบินรบ F สิบหก ทิ้งระเบิดหย่อนไข่เป้าหมายเชิงลึกในพื้นที่ ตำบลพนมซอมเปาค่ะอำเภอบานอนจังหวัดพระตะบองเมื่อช่วงเช้าวานที่ผ่านมาโดยพลอากาศโทจักกฤษธรรมวิชัยนะคะโฆษกกองทัพอากาศได้ออกมาเปิดเผยว่าปฏิบัติการของกองทัพอากาศไทยนั้นเรามุ่งเน้นพื้นที่ทางการทหารเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทางกองทัพไทยไม่ว่าจะเป็นหน่วยใดก็แล้วแต่ในการโต้ตอบตามสมควรในครั้งนี้เราเน้นแค่พื้นที่ทางการทหารเท่านั้นนะคะเป็นการโจมตีคลังอาวุธในพระตะบองเป็นการโจมตีเพื่อมนุษยธรรมและนี่คือการป้องกันภัยคุกคามต่อประเทศถือว่าเป็นสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองบนพื้นฐานความจำเป็นแล้วก็ได้สัดส่วนค่ะโดยท่านโฆษกกองทัพอากาศก็ย้ำทุกครั้งว่าโจมตีแค่คลังอาวุธเท่านั้นแม้ว่าหลายคนจะเชียร์ว่าอยากให้ F สิบหก เราอะไปเสิร์ฟโปรตีนในพื้นที่อื่นๆด้วย
อืม
เออมีก็หย่อนลงไปซักใบสองใบฟองสองฟองนะคะในขณะที่ F สิบหก ที่ใช้ในการหย่อนไข่ลงคลังอาวุธเนี่ยชาวบ้านที่อยู่ย่านพระตะบองก็แตกตื่นค่ะบางคนแค่เห็น เห็นเครื่องบินบินมาได้ยินเสียงยังไม่ทันจะรู้เลยว่าเขาจะลงตรงไหนอยู่ห่างกันไกลไกลนี่ขณะว่าโทรศัพท์เนี่ยซูมแบบสุดปลายทางแล้วนะ
อืม
ยังหนีเลยอ่ะ โห มันไกลนะเอาจริงไกลแบบไกลมากนะคุณพี่จะรีบเข็นจักรยานปั่นไม่ไหวแล้วนาทีนั้นตกใจค่ะ
อืม กลัวไง
กลัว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 ว่ามันจะลงตรงนี้ด้วยไอ้ภูเขาตรงนั้นที่ลงเนี่ยคือเขาพนมจอเรียวอยู่ในจังหวัดพระตะบองห่างจากชายแดนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเป็นร้อยกิโลเหมือนกันค่ะพี่ๆ
เออ ครับ
พอห่างเป็นร้อยกิโลตัวเขาก็เลยนึกว่ารอดแล้ว ไม่มาหรอก
อืม
เออมีแต่พื้นที่ชายแดนหรือเปล่า ไม่ค่ะไม่ว่าการซ่องสุมอาวุธจะอยู่ตรงไหนก็ตามถ้ากองทัพอากาศเราทราบเรามีข้อมูลชัดเจนเราจะตามไปหย่อนไข่ทำลายตรงจุดที่สะสมอาวุธเอาไว้ให้มันมาลายหายไปให้หมดสิ้น
ครับ
แล้วตรงที่หย่อนลงไปเนี่ยอันนี้ย้ำอีกทีนะไม่รู้ว่าจะมีชาวเขมรได้มีโอกาสมาดูไหม
อืม
อานุภาพของ F สิบหก เนี่ยก็คือการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์แบบปกติแต่ว่าที่เห็นเป็นกลุ่มควันมันพวยพุ่งขึ้นมามีไฟไหม้มหาศาลเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นคลังอาวุธไง
เออ
ใช่
คือถ้าเกิดว่าสมมติลูกนี้หย่อนไปลงตรงภูเขาธรรมดาแป๊บเดียวจบแล้ว
อา
เออ
เออเพราะมันไม่มีอะไรให้มันจะเกิดเป็นควันเป็นปะทุขึ้นมาแต่ว่านั่นคือแหล่งที่มันคือการสะสมดินปืนดินระเบิดมันก็เลยทำให้อานุภาพของความรุนแรงของลูกไฟเนี่ยมันดูแล้วน่ากลัวมากๆเรื่องแบบนี้เข้าใจว่าคิดไม่ได้ไม่เป็นไรคิดไม่ได้ก็จะบอกค่ะบอกให้ได้รับทราบว่าที่มันเป็นแบบนั้นเป็นเพราะว่านี่คือการซ่องสุมอาวุธยุทโธปกรณ์ที่คุณตั้งใจจะเอาไว้ใช้ยิงใส่ไทยเพราะฉะนั้นไข่ใบเดียวของ
อืม ครับ
F สิบหก ทำลายอาวุธได้อีกหลายชนิดเลย
อืม ครับอ่ะก็ไม่ต้องแปลกใจทำไมชาวนาที่อยู่บริเวณจุดนั้นน่ะจังหวัดพระตะบองใช่ไหมฮะจะตื่นกลัวเพราะว่าเขากลัวว่าอานุภาพของ F สิบหก เนี่ยมันจะมาตกในพื้นที่ของตัวเองแต่ว่าอยากจะบอกเอาไว้ตรงนี้ว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าพลเรือนไม่ใช่เป้าหมายทางทหารของกองทัพไทยอยู่แล้วนะครับแล้วจุดที่ไปเอาระเบิดไปหย่อนเนี่ยมันเป็นจุดที่ทางการไทยมีข้อมูลยืนยันนะครับว่าเป็นคลังเก็บอาวุธเก็บยุทโธปกรณ์ต่างๆของฝั่งเขมรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนที่ชาวนาตกใจตกใจไปโป๊ะแตกไปด้วยครับเพราะว่าชาวนาน่ะทุกคนพูดเหมือนรู้อยู่แล้วว่าตรงนั้นเป็นแหล่งซ่องสุมกำลังพลแล้วก็ยุทโธปกรณ์ของเขมรครับ
ឯងអើយពេញត្បងនោះទៀតហើយបួនគ្រាប់ហើយ
មែនទុកនោះតូចមែនឃើញនៅនេះត្រេះត្រេះពីឡូវ
ទៅមុខមួយដែរ
ហ្នឹងហ្នឹងហើយហ្នឹងទីឡូវដាក់ឡូវហើយខ្ញុំទៅថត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 
ចាំថ្ងៃថត
ថតជុកនេះ
เห็นไหมชาวนาโป๊ะเองเลยโป๊ะว่ายังไงรู้เปล่าตกใจที่ทหารไทยรู้ว่าตรงนี้เป็นคลังอาวุธ
เฮ้ยเขาพูดเองตะกี้เนี่ย
อ้าว
เขาพูดในคลิป
อ๋อเหรอ
เขาตกใจว่าเฮ้ยทหารไทยรู้ได้ไงตรงนี้เป็นคลังอาวุธ
ទៀតហ ើយ បួនគ្រាប់ ហើយ
แปลว่าชาวนาเขมรก็รู้อยู่แล้วว่ากองทัพเขมรเนี่ยเอาอาวุธมาซ่องสุมเอาไว้อยู่ตรงจุดนี้เสียงชาวนากัมพูชาเห็นเหตุการณ์ตอน F-16 หย่อนไข่เสิร์ฟโปรตีนให้เน้นๆเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็หลุดโป๊ะพูดออกมาจุดที่พี่กิ้งรายงานไปหลังภูเขาพนมจอเรียวอำเภอบานอนของจังหวัดพระตะบองนะครับเห็นไหมไม่ใช่เฉพาะข่าวกรองของไทยหรอกที่รู้คนในพื้นที่ก็รู้
ใช่
ว่ากองทัพเขมรนั้นเอากำลังอาวุธแบบไปซ่องสุมเอาไว้ตรงไหนเพียงแต่เขาไม่ออกมาพูดเพราะเขาก็เป็นคนเขมรด้วยกันก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของชาติตรงนี้เราเข้าใจแต่คำพูดของชาวนาเขมรเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการยืนยันว่าพิกัดที่ F-16 ของไทยหย่อนไข่ไปไม่ได้มั่วซั่วนะ
ล็อกเป้า
หย่อนไปจริงๆเออหย่อนไปเพราะว่าจุดนั้นเป็นแหล่ง ซ่องสุมพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ของฝั่งทหารเขมรจริงๆนะครับความแตกตื่นตกใจกลัวไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับชาวนาเขมรนะครับแต่ลามไปถึงชาวเมืองชาวเมืองพระตะบองอยู่ห่างจากจุดหย่อนไข่ออกไปสี่กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมเป้าหมายของไทยเนี่ยโจมตีจุดที่เป็นพิกัดทางทหารเท่านั้นซึ่งอยู่ในพื้นที่ภูเขาพนมจอเรียวตามที่เรารายงานไปแต่ห่างออกไปสี่กิโลเมตรได้ยินเสียงการโจมตีครับบึ้มทีเดียวสนั่นหวั่นไหวแล้วมันจะมีไอตัว shock wave แรงอัดอากาศเนี่ยสะเทือนไปชาวบ้านตกใจเกิดความโกลาหลขึ้นพยายามหนีตายกันจ้าละหวั่นเลยนะครับส่วนโรงเรียนต้องหยุดการเรียนการสอนชั่วคราวรีบพาเด็กๆเนี่ยอพยพไปอยู่ยังที่ปลอดภัยอ้าวดูภาพในช่วงเวลาเกิดเหตุหน่อยครับ
បាទជំរាបសួរបងប្អូនជនជាតិពេលនេះខាងយោធាសៀមបានធ្វើការទម្លាក់គ្រាប់នៅឯទីវឹកវើនបាទបោះសាលាយុទ្ធភូមិភាគទីប្រាំបាទសាលាពលទាហានយុទ្ធភូមិភាគទីប្រាំភ្នំតូចបងប្អូនបាទឥឡូវនេះបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅក្នុងភូមិសាស្ត្របាទភូមិសាស្ត្រទឹកដីស្រុកបាណន់ខេត្តបាត់ដំបងបាទបាទខ្ញុំក្មួយទៅផ្ទះមួយទៅផ្ទះ
อันนี้ได้ยินแค่เสียงนะ
បាទ ជំរាបសួរ បងប្អូន ជនជាតិ
สี่กิโลเมตรเนี่ยยังไม่ทันได้มองเห็นพวกกลุ่มควันอะไรเลยอ่ะ
ពេលនេះ ខាងយោធា សៀម
ไกลมาก
สี่กิโลจากจุดที่